ชื่ออะไรแหละ
เอ๊ะเจสองจูเนียร์
แล้วแต่เลยครับ อ่า
สอง
เราเจอจูเนียร์เลยเหรอคะ ก็กลุ่มของเรานะคะ เดี๋ยวเริ่มแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อหยกฟื้นฟูค่ะ
ดีมฟื้นฟูค่ะ โปฟื้นฟูค่ะ
ว้าว
ความรักความรัก ความฟื้นฟู
ขอคนโก ยังครับ
หมายกิติคุณค่ะ
ยังยังกลุ่มแล้ว
เปรี้ยวความรักค่ะ
บัวลอยความรักค่ะ คุณค่ะ
โอเค
น้องทำดีน้องทำดี
ค่ะเอ่อเสียงประมาณนี้ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะ โอเค
เล่นมือรุ่มเลย
สุดแล้วค่ะ
เลยแล้ว
ก็เรื่องที่พวกเราได้นะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่าซ่อนหมากรุกไว้ในตู้ค่ะ เป็นเรื่องของเอ่อพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอู๋นะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นหมากรุกมาก แล้วเขาเนี่ยทุ่มเทในการเอ่อใช้เวลาให้หมากรุกเนี่ยเป็นเหมือนโลกของเขาให้ครอบงำจิตใจ แล้วก็เขาเนี่ยมักจะเล่นหมากรุกกับเพื่อนๆของเขาเสมอ ซึ่งการเล่นหมากรุกของเขาทำให้เสียเวลาเสียสมาธิเสียอารมณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับกำลังใจด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยภายหลังเขาก็รู้ว่าสิ่งเนี้ยหรือว่าหมากรุกเนี้ยค่ะ เป็นสิ่งของของโลก ซึ่งทำให้ภายในจิตใจของเขาเนี่ยไม่เป็นสุข เขาจึงได้เอาหมากรุกตัวเนี้ยเอาไปเก็บเอาไว้ในตู้ ซึ่งเอ่อเมื่อเขาได้เอาหมากรุกตัวเนี้ยไปเก็บไว้ในตู้แล้วเนี่ย ภายในจิตใจของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสันติสุข ซึ่งตรงกันข้ามกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่น ๆ ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเอ่อได้ขจัดสิ่งที่เป็นฝ่ายของโลกแล้วทำให้เกิดสันติสุข แล้วก็ชีวิตเนี่ยมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น แต่ว่าพี่น้องอู๋เนี่ยเขาไม่ได้รับประสบการณ์นั้นเหมือนกับพี่น้องคนอื่น ๆ ซึ่งทำให้พี่น้องคริสเตียนเนี่ยได้ถามกับเขาว่าเขาเนี่ยได้กำจัดสิ่งของเหล่านั้นด้วยวิธีไหน เขาก็ตอบว่าเขาเนี่ยได้เอาหมากรุกตัวเนี้ยเอาไปซ่อนเอาไว้ในตู้ ซึ่งพี่น้องอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยบอกว่าทำไมถึงไม่เผาให้สิ้นซากเสีย เขาก็เลยตอบว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาหมากรุกตัวเนี้ยออกไปเล่นกับใคร ยกเว้นว่าคนอื่นจะมาเล่นกับเขาเอง ซึ่งเขาก็เลยเก็บหมากรุกตัวนี้เอาไว้เผื่อที่จะเอาไว้เล่นกับเพื่อนที่มาหาเขาค่ะ แต่ในการขจัดแบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่จบไม่สิ้นค่ะ ดังนั้นจึงทำให้เขาเนี่ยขาดสันติสุข แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลือกที่จะนำหมากรุกตัวนี้ไปเผาทิ้งค่ะ จึงทำให้เกิดสันติสุขขึ้น เขาจึงได้เป็นพยานว่า แม้เขาได้นำหมากรุกนี้ไปเผาแล้วก็จริง เอ่อ แต่เขาเนี่ยได้เอากระดานหมากรุกเนี้ยไปเก็บเอาไว้ในจิตใจทำให้จิตใจของเขาเนี่ยไม่เป็นสุขเช่นกัน ดังนั้นในที่สุดเมื่อเขาได้นำกระดานหมากรุกเนี่ยไปเผา สุดท้ายจิตใจของเขาได้รับการปลดปล่อย จึงไม่เกิดการทับถม ทีนี้เนี่ยกลุ่มของเราอ่ะก็เลยได้วิเคราะห์เนื้อหาออกมาว่าหมากรุกเนี่ยเป็นเสมือน หนึ่งในสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาที่เขาเนี่ยได้ให้สิ่งนี้เป็นที่หนึ่ง ให้มีบทบาทมากที่สุด ให้เวลาทั้งในชีวิตจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์กับสังคม แต่ว่า เมื่อเขารู้ตัวเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะกำจัดออกไปได้ทั้งหมด เพราะว่าเราต่างเป็นมนุษย์เหมือนกัน ซึ่งในพี่น้องของเราในกลุ่มเนี่ยค่ะ ก็ได้มองอีกแบบหนึ่งได้มองเป็นสองแบบค่ะ ก็คือมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องของความบาปก็ได้ ซึ่งการขจัดของมนุษย์เราเนี่ยสามารถขจัดไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามออกไปได้แค่บางส่วน แต่สุดท้ายแล้วเรายังเลือกเก็บบางส่วนเอาไว้ แล้วซ่อนมันเอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้ แต่เมื่อเราเปิดเผยต่อพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเราไม่ว่าจะเป็นความบาปหรือว่าสิ่งยึดเหนี่ยวอื่นๆ ก็ จะถูกขจัดไปได้ทั้งหมด ทีนี้ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดผลยังไงบ้าง ก็คือการทิ้งรูปเคารพเนี่ย หรือว่าบาปหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่ถ่วงชีวิตของเราอยู่เนี่ยเป็นการทิ้งเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ ดังนั้นเมื่อเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องคือทิ้งสิ่งยึดเหนี่ยวต่างๆ จึงทำให้เกิดสันติสุขภายในจิตใจค่ะ ทีนี้สันติสุขเกิดขึ้นได้อย่างไร สันติสุขเนี่ยคือเกิดจากการทำตามพระคำของพระเจ้า แล้วก็ได้รับผลจากพระวิญญาณ ตามที่ได้มีกล่าวเอาไว้ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามค่ะ ก็คือ ส่วนของพระวิญญาณนั้นคือความรักความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการควบคุมตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่มีบทบัญญัติข้อไหนห้ามเลย และในเรื่องนี้เนี่ยเราสามารถนำประยุกต์ใช้ในชีวิตของประจำในชีวิตประจำวันของเราได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือให้เราเนี่ยได้มีเวลาในการสำรวจชีวิตของตัวเองว่าเราเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับสิ่งไหน อะไรหรือว่าเป็นคนไหนที่มากไปกว่าพระเจ้าไหมคะ แล้วเมื่อเราได้ค้นพบสิ่งนั้น ก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องเนี่ยได้ขจัดเอาสิ่งนั้นออกและให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในจิตใจ และในข้อพระคัมภีร์อยากเพิ่มอีกสองข้อค่ะ ก็คือเป็นอพยพข้อที่เอ่ออพยพบทที่ยี่สิบข้อที่สามถึงสี่ค่ะ กล่าวว่า อย่ามีพระเจ้าอื่นใดต่อหน้าเรา อย่าสร้างแบบจำลองให้กับตนเอง เป็นรูปสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีอยู่ฟ้าสวรรค์เบื้องบน แผ่นดินโลกเบื้องล่าง หรือท้องน้ำเบื้องลึก และอีกข้อหนึ่งคือเอ่อฮีบรูบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่หนึ่งอ่ะฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีพยานหมู่ใหญ่พรั่งพร้อมรอบด้านเช่นนี้แล้ว ก็ให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ให้เรา เอ่อวิ่งด้วยความอดทน บากบั่นไปตามลู่ที่ทรงกำหนดไว้สำหรับเราค่ะ ก็คือให้เราเนี่ยอยากหนุนใจให้พี่น้องเนี่ยได้ละทิ้งสิ่งที่ถ่วงจิตใจในสิ่งที่ตัวเองที่ยึดเหนี่ยวอยู่ ให้สิ่งนั้นเนี่ยเอ่อล่วงไปตาม ตัวเราที่หายไปค่ะ แล้วก็เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้จัดเตรียมเส้นทางให้กับเราในการที่เราเนี่ยจะได้เดินไปตามลู่ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ค่ะ